สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะวันนี้ 20 กรกฎาคมแล้วค่ะสัปดาห์หน้าก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นะคะก็ชวนกัน ทำความดีค่ะจิตอาสาเนาะเราก็ทำความดีกันไป ทุกๆช่องทางที่สามารถจะทำได้นะคะคิดดีทำดีก็ดีไปหมดเลยนะเราถึงแม้จะเป็นวันอะไรก็ตามเราก็จะเจอกันทุกวันพุธเวลา 6 นาฬิกาถึง 6:25 น.ค่ะวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 นะคะแล้วเราก็จะเจอกันทาง Facebook YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะเราเจอกันด้วยเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจของ ปศุสัตว์ทั้งหลายแหล่เลย ถึงแม้จะไม่ได้ปศุสัตว์โดยตรงแต่ก็จะพยายามหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง มาเล่ามาพูดมาคุยนะคะเช่น ช่วงนี้อยากจะคุยถึงเรื่องอากาศค่ะพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะคะก็คือ เขาจะมีของกรมอุตุนิยมวิทยาจะมีพยากรณ์อากาศทุกๆสถานีทุกๆช่องข่าวนะหรือจะมีออกมาหลายๆช่วงหลายๆช่องทางทุกวันนะคะตั้งแต่ตี 5ออกมาเลย นะทีนี้ ก็ พยายามติดตามข่าวเพราะว่าบางทีมันจะมีผลกระทบกับเรายิ่งถ้าเราเลี้ยงปศุสัตว์นะหรือจะทำอะไรก็ตามแม้กระทั่งประมงใช่ไหมออกเรือแม้กระทั่งการเราทำงานประจำเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าวันนี้เราออกมาจากบ้านเนี่ยเราควรจะพกร่มไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ช่วงนี้ พยากรณ์อากาศก็ จะมีฝนตกหนักถึงตก ถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะคะก็จะบอกอย่างนี้ค่ะภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่มีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 40% นะคะฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่มีหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะ ส่วนภาคกลางค่ะ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร นะอันนี้ก็จะมีฝนตกนะ โดยประมาณค่ะภาคตะวันออกก็ 40% เหมือนกันค่ะก็จะมีชลบุรีระยองจันท จันทบุรีแล้วก็ตราดนะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนใหญ่พี่น้องที่ทำงานในกรุงเทพเย็นๆถ้าฝนตกโอ้โหมีปัญหารถติดอะไรตามมาด้วยก็ 40% ของพื้นที่ค่ะนะส่วนมากจะระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะนะและภาคใต้อ่าวไทยก็ 30% ฝั่งอันดามันก็ 30% เช่นกันระนองพังงาภูเก็ต เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสเนาะ คือสรุปว่าส่วนใหญ่ฝนตกค่ะก็จะมี 30-40% ของพื้นที่ไปโดยประมาณนะคะก็ตามข่าวตามแล้วก็เตรียมตัวระวังด้วยนะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกเนี่ยมันก็จะอากาศชื้นใช่ไหมพอชื้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองค่ะ คือช่วงนี้เนาะ โรคโควิดนะระบาด คนก็เป็นกันตอนนี้ติดกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะไม่ใช่ถึงมันจะเงียบๆไปหน่อยก็การ์ดอย่าตกนะคะหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างก็ยังต้องทำอยู่ แล้ว นอกจากโควิดมันยังจะมีโรคไข้หวัด ใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้ตัวเราเราก็ต้องระวังแล้วพอเรา ไปดูแลสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องระวังสร้างภูมิให้เขาหาน้ำดื่มที่สะอาดหญ้าเวชภัณฑ์ต่างๆมาให้เขา ต้องให้มีเป็นการสร้างภูมิอะเนาะแล้วก็ฉีดวัคซีน แล้วที่สำคัญอย่าลืมพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะยาฆ่าเชื้อเนี่ยเวลาเราพ่นไปเนี่ยมันก็ได้ หลายโรคเนาะจะปากเท้าเปื่อยก็ได้เช่นกันเนาะ อย่างปากเท้าเปื่อยหรือ โรค lumpy skin หรือโรคอะไรต่างๆอ่ะ คือถ้าเราพ่นยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็ฆ่าเชื้อได้ระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อย่าลืมแบบบางทีเราเข้าไปในฟาร์มจุ่มเท้าอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ฉีดวัคซีนตามกำหนดของแต่ละสัตว์แต่ละลายชนิดสัตว์แต่ละช่วงอายุของสัตว์ของเราที่เราเลี้ยงเนาะถ้าเราค่อยๆทำตามขั้นตอนครบถ้วน โอกาสที่จะพลาดก็น้อยนะพยายามอย่าให้มันพลาด อย่าใช้คำว่ารู้อย่างนี้รู้อย่างนี้ค่ะมันไม่มันกลับมาไม่ได้เนาะเราก็ช่วยๆกันแก้ไขไป อันนี้การเสริมสร้างภูมิ ในสัตว์อะเนาะก็จะมีหลายๆจังหวัดก็จะออกไปนะคะช่วยกันไปดูแลไปให้ความเข้าใจ ไป แบบไปแนะนำวิธีการป้องกันโรคไปอะไรต่างๆ ในสัตว์เนาะไปแนะนำ ไปให้ความรู้ไป เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปเอาเวชภัณฑ์ไปให้หลายๆจังหวัดไปฉีดวัคซีนให้โรคปากเท้าเปื่อยบ้าง หรือวัคซีนอะไรที่ควรจะทำตามกำหนดแต่ละ จังหวัดแต่ละพื้นที่เขาก็จะออกหน่วยไปนะคะอย่างเช่นไก่ อย่างไก่ดูข่าวคือข่าวตามข่าวของกรมอ่ะเนาะก็จะมีหลายๆจังหวัดที่ทำคล้ายๆกันอย่างเช่น ปศุสัตว์อำเภอบ้านนาของนครนายก ปศุสัตว์ของจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะมีอำเภอแหละมีหนองกี่มี อะไรต่างๆหลายอำเภออ่ะคือเขาจะทยอยไปบางทีไก่อ่านแล้วไก่ก็ จำชื่ออำเภอของแต่ละจังหวัดไม่ได้บางทีเราก็คุยกันนะอย่างบางทีบุรีรัมย์เนี่ยอยากจะรู้จักหนองกี่เนี่ยเคยผ่านอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็จะอ่านหลังจำได้หรือบางทีนครนายกบ้านนาเนี่ยมันก็จะชัดเจนเขาก็จะไปให้คือแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนี่ย ก็จะออกให้ความรู้นะ ให้ความรู้ไปช่วยฉีดวัคซีน ไปดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงให้ท่านในพื้นที่หลายๆอำเภอก็จะออกอย่างเชียงรายเงี้ยบางทีเขาส่งข่าวเข้ามาค่ะไก่ก็อ่านข่าวในของไลน์ของกรมอ่ะเนาะ เป็น Facebook หรือไลน์ของกรมเนี่ยเขาก็จะแนะเขาก็จะส่งข่าวมาว่าวันนี้ปศุสัตว์จังหวัด อะไรเชียงราย ลงพื้นที่อำเภอนั้นอำเภอนี้ไปฉีดวัคซีนไปเอาเวชภัณฑ์ไปให้หรือ ไปช่วยดูแลสุขภาพสัตว์อะไรเงี้ยหรือปศุสัตว์อำเภอ อะไรหนองกี่บุรีรัมย์ปศุสัตว์อำเภอบ้านนานครนายกอะไรเงี้ยค่ะ ปศุสัตว์จังหวัด นครราชสีมาอะไรเงี้ยเวลาเขาลงมา คือ เขาจะไม่ได้ทำวันเดียวกันนะก็จะทยอยทำแต่ละพื้นที่แต่ละ อำเภอแต่ละจังหวัดอ่ะก็จะไม่เท่ากันแต่ทุกอำเภอทุกจังหวัดก็จะทำคล้ายๆกันก็คือออกหน่วยเคลื่อนที่บ้างไปร่วมกับเขาเรียกอะไรหน่วยแพทย์ของอสวบ้างไปร่วมโครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยตามพระปณิธานบ้างหรือ ไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอะไรให้สัตว์อย่างเงี้ยนะคะอย่างที่ไก่เล่าให้ฟังก็จะมีหลายๆหน่วยงานหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดทุกจังหวัดทยอยกันไปเพราะฉะนั้นท่านอยู่จังหวัดไหนอยู่อำเภออะไร ท่านก็ติดตามข่าวได้นะ ตามในพื้นที่ของท่านเองหรือ ถ้าเขายังไม่ออกแต่ท่านมีปัญหาติดต่อปศุสัตว์อำเภอเลยค่ะปศุสัตว์อำเภอที่ท่านอยู่ที่ท่านเลี้ยงอยู่ที่สัตว์เลี้ยงของท่านอยู่ติดต่อเขาเลยขอความช่วยเหลือว่าเนี่ยวันนี้สัตว์ผิดปกติอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะเขาก็จะออกไปช่วยเหลือท่านได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ออกไปดูกัน อันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะบางทีเนี่ยหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดออกไปทำงานแต่ไม่ได้มาเล่าไม่ได้มาคุยเพราะว่าไก่ก็ไม่ได้ออกไปทุกจังหวัดทุกที่พร้อมๆกันเนาะไก่ก็ เก็บมาเล่าตามที่พออ่านเจอพบเห็นก็เก็บมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีเรื่องอยากจะเอามาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยนะหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติงบกลางเพื่อจะทำอะไรให้ปศุสัตว์เร่งดำเนินการเพื่อเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกร ผู้เลี้ยงหมู เลี้ยงโคและกระบือนะอันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็จะมีเรื่องต่างๆอีกมากมายเลยที่จะเอามาเล่าเยอะแยะเลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันสักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้ที่เกริ่นเอาไว้ก่อนพักว่า มีข่าวออกมาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนาะ ท่านได้เล่าออกมาเปิดเผยว่านะคะล่าสุดนี้คณะรัฐมนตรีได้ อนุมัติงบกลางเพื่อชดเชยเยียวยาเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูโคและกระบือ เพื่อ ที่จะเอามาให้ช่วยเหลือเกษตรกรในส่วนของชดเชยกับเยียวยานะคะที่ได้รับผลกระทบจากโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรโรค lumpy skin นะคะโดยที่กรณีโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ย ก็อนุมัติใช้งบของปี 65 เป็นงบกลางนะแล้วก็รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกา ในสุกรและโรคระบาดร้ายแรงในสุกรหรือหมูป่านะคือ อันนี้ต้องค่อยๆอธิบายคุยกันนิดหนึ่งซึ่งจริงๆเกี่ยวกับพวกงบประมาณเนี่ยบางทีเอามาเล่าแล้วก็มันก็จะงงๆแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเนาะมัน จะแบบค่อยๆเข้าใจทำความเข้าใจไปแล้วกันนะคะก็คืออยากจะเล่าว่าเราก็พยายามที่จะช่วยเหลืองบอันนี้นะคะเป็นงบ สำหรับค่าชดใช้ราคาสุกรและชดใช้ราคาสิ่งของที่ถูกทำลาย และสำหรับโรค lumpy skin นะเมื่อกี้นี้แอฟริกาในสุกรเนาะส่วน lumpy skin ก็จะมีค่า จัดซื้อ วัคซีนนะคะของโรค lumpy skin และ ค่าจัดซื้อวัสดุวิทยาศาสตร์เพื่อการแพทย์ และค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรกรณีโคกระบือป่วยตายด้วยโรค lumpy skin นะคะตั้งแต่มีนาคม 2564 ถึงประมาณ เมษาปลายเดือนเมษานะที่เมษาต้นพฤษภานี่แหละ 65 ก็ได้สั่งการด่วนให้กรมปศุสัตว์เร่งดำเนินการเพื่อช่วยเยียวยาและช่วยเหลือเกษตรกร ให้เร็วที่สุดเลย อันนี้ก็คือเป็นงบประมาณที่ทาง คณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้อนุมัติให้นะ ก็ถือว่า เป็นข่าวดีที่จะมาเล่าให้ฟังท่านท่านอธิบดีก็เอามาเล่าอย่างนี้ค่ะนายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธนิโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ได้กล่าวถึง โรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนะคะ ว่าพบการระบาดตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันนี้ พบการแพร่ระบาดมาแล้ว 41 ประเทศทั่วโลกเลย เป็นประเทศในทวีปเอเชียเนี่ย 15 ประเทศ แล้วก็ประเทศล่าสุดในทวีปเอเชียที่พบการระบาดก็คือไทยนะคะ และ ยืนยันพบการระบาดในวันที่ 10 มกราคม 2565 จนถึงปัจจุบัน พบการระบาดแล้ว 29 จังหวัดนะคะ 29 จังหวัดจะมีอะไร มีกรุงเทพ สุพรรณบุรี ลพบุรี บุรีรัมย์ อุดรธานี เชียงใหม่ สงขลา ประมาณนี้นะ ก็คือกระจายกระจายกันไป โรคนี้ก็จะไม่ติดต่อสู่คน ไม่นะคะ ไม่ติดต่อสู่คนหรือสัตว์อื่น นะ ก็จะเป็นแค่โคกับกระบือนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่มี ยาที่จะป้องกันนะ หรือควบคุมโรคโดยการทำลายที่ติดโรค หรือมีความเสี่ยงว่าจะติดโรค ที่ผ่านมาครม.ก็เห็นชอบในการที่จะ เตรียมแผนรับมือกับโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรของไทยนะ แล้วก็จะมีการแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือระยะก่อนเผชิญเหตุ ระยะเกิดเหตุ และก็ระยะหลังเผชิญเหตุนั่นเอง มาตรการก็จะมี 8 มาตรการไม่ว่าจะเป็นนะ ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคของฟาร์ม การเฝ้าระวังโรค การพัฒนาการ การตรวจวินิจฉัย การจัดการฟื้นฟู อะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นความจำเป็นความสำคัญของ แต่ละโรค ส่วนโรคสำหรับโรค lumpy skin ในโคกระบือ ถือเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ ในทวีปแอฟริกา นะ แล้วก็เกิดโรคเนี้ยก็จะเกิดในเมียนมาใน เวียดนามนะ แล้วก็เข้ามาระบาดในไทยนะคะ ก็มีการกระจายตัวของโรคไป 69 จังหวัด มีโคกระบือป่วยนะ สะสม หลาย ตัวทีเดียว แล้วก็ที่ผ่านมาก็ครม.ก็เคยอนุมัติงบกลางเพื่อมาช่วยเหลือตรงนี้ แล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็จะมีการช่วยเหลือเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในกรณีที่ โคกระบือป่วยตายด้วยโรค lumpy skin นะคะ แล้วก็ แต่จริงๆแล้วพวกนี้ต้องตามระเบียบกระทรวงการคลังเนาะเราก็จะช่วยเหลือกันไป แล้วก็จะเหลือเกษตรกรที่ ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆ ก็ลองติดต่อไปดู เราก็จะช่วยเหลือไปตามมาตรการและเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ที่มีนะคะว่าจะช่วยอะไรยังไงนะ ก็เคยมีคนถามเข้ามาว่าไม่ได้ลงทะเบียน นะ จะช่วยเหลือไหมอะไรเงี้ย ก็ได้รับคำตอบคร่าวๆจากทางผู้บริหารว่า ให้ไปติดต่อปศุสัตว์อำเภอแล้วก็พิจารณาแล้วก็ขึ้นทะเบียนอะไรเงี้ยค่ะว่าเราจะยังได้รับความช่วยเหลือจะเข้าเกณฑ์อะไรตรงไหนยังไงนะคะ เพราะแต่ละกรณีแต่ละรายเนี่ย มันก็จะเข้าขั้นตอนเงื่อนไขไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นก็ไปลองไปปรึกษาดูว่ามีปัญหาอะไร แต่เมื่อถ้าเขาบอกว่าให้ทำอะไรเราก็ทำสักนิดนึงนะให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ขึ้นทะเบียนซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีเงื่อนไขอะไรเราก็ทำ เขาเรียกอะไรนะทำตามเงื่อนไข เราจะได้รับความช่วยเหลือและเราก็จะได้ไม่ผิดกฎกติกามารยาทใดๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรที่มันถูกต้องเนี่ยเนาะมันก็จะสบายใจตามขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็รวดเร็วใช่ไหมแต่ถ้าเราทำแล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยความช่วยเหลืออะไรต่างๆความอะไรเงี้ยบางทีมันเข้าไปไม่ถึงหรือมัวแต่โหก็มาบอกว่าเนี่ยไม่เห็นมาช่วยเลยอะไรเงี้ยหรือช้าจังเลยอะไรเงี้ยที่เราก็ต้องตรวจ นะคะ ดูว่าถูกต้องตามมาตรฐานหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรต่างๆหรือเปล่านะ ทีนี้ทางกรมก็เร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยา เกษตรกรนะทั้งผู้เลี้ยงหมูทั้งเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ นะทีนี้ถ้าประชาชนหรือเกษตรกรท่านใดสนใจ หรือมีปัญหาหรือ มีคำถามอยากรู้อยากเห็นอยากถามอยาก แจ้ง มีแจ้งเบาะแส อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ติดต่อไปได้ที่สายด่วนของกรมปศุสัตว์นะเอาเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0632256888 อันนี้เป็นสายด่วนของกรมปศุสัตว์ ส่วนแอปพลิเคชันก็คือแอปพลิเคชัน DLD 4.0 อันนี้เราก็เข้ามาดูติดต่อได้ค่ะทางท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ยินดี สั่งให้ลูกน้องดูแลคนในกรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบนะแอดมินต่างๆก็รับผิดชอบดูแลเราก็อยากจะช่วยเหลือตอบคำถามตอบอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้ไก่มีอยู่อันนึงแล้วก็มีคนเข้ามาถามไก่ในเรื่องที่ ใน Facebook ของรายการไก่ก็จะตอบให้ได้ระดับหนึ่งแต่ก็ต้องรอเพราะบางทีเนี่ยไก่ก็ไม่ บอกว่าไม่แน่ใจหรือเงื่อนไขหลักเกณฑ์ทุกๆเรื่องของใน แต่ละเรื่องแต่ละอันแต่ละงาน นะก็ส่งมาหาไก่ไก่ก็ต้องส่งเข้าไปในห้องที่จะต้องไปหาคำตอบแล้วก็เขาก็จะตอบกลับมาก็ได้ไก่ก็จะช่วยเหลือได้นะคะ แต่จะให้รวดเร็วอย่างที่บอก DLD 4.0 รวดเร็วแน่นอนและ 063 225 6888 ได้รวดเร็วแน่นอนค่ะนะอันนี้เป็นสายด่วนเข้าไปแจ้งได้ต่างๆนานา แต่ว่ารายการปศุสัตว์พัฒนานะก็ยังจะเป็น เรียกอะไรเป็นสื่อกลางให้ กับหลายๆท่าน นะบางทีไก่จะบอกว่าเคยมีหลายๆคนได้โทรเข้ามาหาไก่บ้างแต่บางทีต้องขออภัยว่าเบอร์ของ กลุ่มเผยแพร่เนาะ02ไก่ก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างออกต่างจังหวัดไปราชการอะไรเงี้ยอยู่ก็รับแต่ถ้าน้องๆรับก็ถามได้ทุกคนนะคะนะแล้วก็ มีคนเข้ามาถามอะไรหลายๆเรื่องก็พยายามที่จะตอบให้หารายละเอียดให้เอาที่แม่นยำอาจจะรอช้าบ้างเร็วบ้างอย่าโกรธกันนะเราก็ช่วยเหลือกันไปใจเย็นๆหลายๆเรื่องที่เราจะต้องใจเย็นๆพูดคุยกันไปนะอันนี้ก็มาทำความเข้าใจกันนิดนึงบางที อย่าใจร้อนนะคะหลายๆเรื่องเราก็ต้องปรึกษาหารือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบบางทีเราก็ตอบเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะโอ้คุยกันมาเยอะเลยเวลาก็ใกล้หมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าวันเวลาสถานีเดียวกันนี้เราเจอกันใหม่ค่ะ แล้วถ้ามีปัญหาใดๆปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตปศุสัตว์ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นศูนย์สถานีต่างๆนะอาหารสัตว์บำรุงพันธุ์สัตว์ผสมเทียมต่างๆยินดีช่วยเหลือท่านผู้ชมนะคะว่าอยากได้อะไรอยากรู้อะไรแต่ถ้าจะเขียนจดหมายพูดคุยกับไก่นะคะพิจารณาสามัญจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะกรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 026534494 ค่ะ Facebook YouTube รายการปศุสัตว์พัฒนานะคะหรือเบอร์ สายตรงของกรมก็ได้หรือจะแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ก็ได้ค่ะนะ หรือจะ Facebook ของกรมปศุสัตว์ก็ได้เข้าไปดูในนั้นก็จะมีข่าวอะไรเยอะๆหลายๆเรื่องเข้าไปดูกันติดตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปศุสัตว์พัฒนาด้วยค่ะ แล้วรักษาสุขภาพให้ดีสัปดาห์นี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ